อนุสติ 10 หมายถึงกรรมฐานเป็นเครื่องระลึกมีทั้งหมด 10 อย่าง ข้อที่ 1 พุทธานุสติ หมายถึงการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ข้อที่ 2 ธรรมานุสติ หมายถึงการระลึกถึงพระคุณของพระธรรม ข้อที่ 3 สังฆานุสติ หมายถึงการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ข้อที่ 4 ศีลานุสติ การระลึกถึงศีลที่ควรพึงรักษา ข้อที่ 5 จาคานุสติ หมายถึงทานหรือบุญกุศลที่ตนเคยทำเอาไว้ ข้อที่ 6 เทวตานุสติ หมายถึงระลึกถึงคนที่ทำความดีจนเป็นเทวดา หรือพระคุณของบิดามารดาที่เป็นดั่งเทวดาของบุตร ข้อที่ 7 อุปสมานุสติ หมายถึงการระลึกถึงพระคุณของพระนิพพาน ข้อที่ 8 มรณสติ การระลึกถึงความตายที่สัตว์โลกต้องพึงเจอ ข้อที่ 9 อานาปานสติ หมายถึงการระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ข้อที่ 10 กายคตาสติ หมายถึงการระลึกถึงความไม่สวยงามของปฏิกูล อาการ 32 ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ผู้ที่นิมิตสมาธิได้ จะยังไม่สามารถได้ฌาน ส่วนข้อที่ 10 กายคตาสติ ผู้ที่นิมิตสมาธิได้ สามารถได้สมาธิถึงปฐมฌาน และข้อที่ 9 อานาปานสติ ผู้ที่สามารถนิมิตสมาธิได้ สามารถทำสมาธิได้ถึงฌาน 4 สำหรับผู้ที่ต้องการฝึกสมาธิ วันนี้ฟ้าได้นำความรู้ของอนุสติ 10 ทุกท่านสามารถไปเลือกการทำสมาธิ แล้วแต่ว่าใครถูกจริตในด้านไหน หากว่าท่านถูกจริตในการภาวนาพุทโธ ก็สามารถภาวนาพุทโธ หากบางท่านมีจริตชอบในการจับลมหายใจเข้าออก ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ รวมถึงข้อที่ 9 นี้หากใครทำได้ก็สามารถเข้าถึงฌาน 4 ได้เช่นเดียวกันค่ะ อนุสติทั้งหมด 10 อย่างนี้ ฟ้าเชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าหากทุกท่านนะคะ ได้ไปฝึกฝนก็สามารถทำจิตใจให้สงบได้เช่นกัน เราทุกคนนะคะสามารถที่จะฝึกทำสมาธิได้ทั้งที่บ้านและก็ที่วัด นั่งสมาธิตอนเช้าก่อนที่ออกไปทำงาน และนั่งสมาธิก่อนที่เราจะนอนค่ะ ทำจิตใจให้สงบทุกครั้งก่อนที่เราจะหลับตา และเมื่อไหร่ที่เราลืมตารับวันใหม่ก็นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบเพื่อเราจะได้มีสติในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันค่ะ และฟ้าขออวยพรให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต และมีสมาธิในการดำรงมั่นทำสิ่งต่างๆในชีวิตให้ประสบความสำเร็จค่ะ หากใครชื่นชอบรายการที่ฟ้าทำอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟ้า และสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับฟ้าได้เข้ามาในรายการค่ะ ติดตามรับชมพุทธสุภาษิตเรื่องนี้กันเลยค่ะ ศีลปริภาวิโตสมาธิ มหพโรโหติมหานิสังโส สมาธิที่ศีลอบรมแล้ว มีผลมาก มีอานิสงส์มาก